พี่มายมนะคะ สังเกตจิตไปเลยว่า ตอนนี้ ยังมีส่วนใด ที่อึดอัดคัดแน่นอยู่ไหม คอ บ่า ไหล่ น่อง บริเวณใบหน้า ที่ก่อนที่แพรจะเรียกมันยังมีอะไรคลุมอยู่ ตอนนี้สังเกตไหม ว่ามันเริ่มคลาย จิตมีความอ่อนครวน มีความสบายขึ้น จิตรู้เท้ากระทบชัด เนี่ยมีความเบากาย มีความเบาใจ มีความเปิดขึ้น จากช่วงแรกที่แพรเรียก ให้สังเกตว่าเท้ากระทบ เป็นแค่ธาตุดิน กระดูกพับไปพับมา เป็นแค่รูปรูปหนึ่ง ที่ไม่มีตัวเราอยู่ จิตรับรู้ถึงธาตุดิน ที่กระทบไป เดินแหวกอากาศว่างถอยไปข้างหลัง เดินแหวกอากาศว่างถอยมาข้างหน้า เดินมาข้างหน้า จิตเริ่มเปิดขึ้น เบา มีความแผ่ออก สบาย มีความโล่งตัว พอกายเบา จิตก็เบา กายรู้หูตา จิตรู้หูตา มีปิติ มีความสงบ เกิดความสมดุล พี่มยมสังเกตได้เลย จากช่วงแรก กับตอนนี้มีความแตกต่าง ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่เที่ยง มีความแตกต่าง สิ่งนั้นเป็นเราหรือไม่ ไม่ มันไม่เคยมีเราอยู่เลย มีแค่สภาวะรูป และก็มีแค่สภาวะนาม จิตแยกถอยออกมาเป็นผู้รู้ ผู้ดู กายที่เดินกลับไปกลับมา เป็นแค่ขอนไม้ เป็นแค่ท่อนไม้ ไม่มีใครอยู่ในนี้ เป็นแค่รูปเดินไป โครงร่าง โครงกระดูก ถอยกลับไป เดินหน้า และถอยหลัง จิตมีความสงบ เกิดความสุข มีความเบาและวิเวก สมดุล หากจะมีคลื่นอะไรเข้ามาพัดผ่าน สังเกตไหมว่าจิต ไม่ยึดมาตรึกนึกต่อ มันแค่ผ่านไป ให้สังเกตแบบนี้ ภาวะเด่นตอนนี้ให้ใส่ใจกับภาวะเด่นที่เป็นความเบา เป็นความสุข ความกระจ่าง ความสว่างจากจิตนี่แหละค่ะ